อ่ะสวัสดีครับแล้วก็มา อยู่กับผมช่องเชตเตอร์ดินด่วนศรีสะเกษครับ มาอยู่กับ EP ที่2
ตายแล้วแม่งตายไปแก้มาน่ะ
ขอดมาแล้วครับ ไม้มาแล้ว
ไม่
เรียนตั้งก็โคตรสอบยังไม่ดีกับว่าไม่เข้า
ดูดิข้าวมันนอน กล้วยจะไปเข้ากินก็กล้วยเนาะ เอากล้วย
นั่นแหละว่าซึ่งกันก็ป่วย
โอ้ยอันนี้
เฮ็ดจะได้ถ้าดึงรอบนี้แต่แขนมันหลุดมาแต่แขนเราเจ้าเฮ็ดจะได้
กูยานอยู่แต่เดียว
ไปไปไปที่คือมาดิแล้วแน่รอบนี้
ไอ้เห็นยังตัวละไป
เฮ้ยเห็นรอเหรอ อันนั้นไม่เห็นตอนรอ
เดี๋ยวเขาไม่กินแต่ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางมาแน่จะกินกับปากเจ้าของไหน
จ้าบอกไปเห็นหนังพวกนี้นั่นเอาอย่างนี้นี่บอกว่าวุ้นเราแล้วก็แล้วไปเลยก็มาเอาซ่อนกันอีกแม่อันจังสี่นั่น
เจ้าที่แถวนี้มันจัด
อันไหน
มันเห็นต้นเดียวเลยอยู่หันนั่น
ไม่แม่
มีต้นเดียวแล้วอยู่หันนั่น
มันมีต้นเดียวเลย
เออเอาต้นหญ้าลง
มีต้นเดียวได้ไหมครับ
เออมีต้นเดียวต้นมันลงเดียว
ต้นเดียวกับยุ่งอยู่หัน ไม่อย่างลงไหนหรอก ทางเรียนพวกไปครับ
ว่าไปมันให้ยาเขาเลย เขาก็ ฮะเขางานเป็น ตามที่มันหาเราตาม
เพิ่มงานไปก่อน
ฮะ เพิ่ม เอ๊ะ มันทำงานนะ หลายเดือนด้วยน่ะ
โอ้มันจะไปโรงเรียนไหน
อุ้ยมันเป็นทหารหัวมา
ไปร้านเขาเรียนเรียนที่ห้องหาของพัน
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ
โอ้ยบ่แม่นจังไดกูกับตากูอยู่ตลอด
นี่เขาบอกมาหาของแล้วก็
พวกเรามีบ่แห้งบ่
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันมีบ่
ว่าอยู่ที่ไหนห้อง
นี่
เจ้าสิฟ้องเดียว
ของกันดี
โอ้ยสิฟ้องเลยยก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 น้ำมัน
อ๋อวะเฮ้ย
ก็หยัง
ของนี้พอวะ
สลิงเกาะก็ได้
เราสุดไป
ถ้าบ่ย่านถ้าบ่ย่านแขนจะคู่มากเอามือมันเกาะกันเอา เออเอาสลิงไปเกาะถ้ามันเกาะได้น่ะ
โอ้ยเบียร์มาแอร์แล้วคือ เบียร์มาแอร์แล้วสิคนเสียก็มาแทงมือน่ะ
เดียวแล้ว
เอา
ถ้าเบียร์เราสื่อหาเรา
เพิ่นน่ะไปก่อนเลยว่าจะกูได้ก่อน
ไปเดี๋ยวรถไป การพยาน
ไปเลขาเลขากับท่านประธาน
อัน
เอาไปยังก่อนตัวนี้
ไปได้ไปได้ไปไป
บ่ได้พระมี เฮ็ดเอาคือเก่าล่ะ เฮ็ดคือเก่าคือว่าหันนี่
หัวอย่าซูนแห้งเดี๋ยวมันสิขึ้น
ไอ้น้อยเอาคือเก่าล่ะคือว่าหันนี่
เราย่านแขนรถเราขู่ออกมานำ
เหรอ เหยียดแขนสุดใช่ไหม
เอาให้มันเหยียบขอนก่อนลองงัดให้มันเหยียบขอนก่อน
เอาให้มันมาถึงขอนก่อน
โอ้พื้นที่ก็ครับแคบเลยพี่น้อง เอาขอยัดเลย ยัดได้บ่ เอามือมันนี่ยัดลงไปน่ะ
เอาแล้วขึ้นแล้วมานี่ ว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่
เออ ว่ามันสิยกมือมันขึ้นบ่ล่ะ ยัดเอาขอนเผาแหมเอาขอนเข้าห้องตีนเจ้าของนั่น
เอาขอนยัดลงไป เออยัดลงไป ยัดเข้าไปอีก
ยกล้อขึ้น
เออ พอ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 
พอพอพอมันสิขึ้นง่ายโพดให้มันขึ้นง่ายจังหน่อยนะ
เอา เกี่ยว ปึ๊บ พอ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  ขึ้นบ่ โอ้โอ้ พอมันติดเอิกมาแล้วมันติดเอิก มันติดเอิกมันติดเอิก เปลวไหม
หมุนไปพูดเคลียร์ใหม่กันเคลียร์ใหม่กันเขาเลย ตอนนี้คันรถดำบางไหนมันผมก็เรียบร้อยที่มองนี่แล้วนี่
<laughs>
รถดำบางไหนมาผมมัน ต้องออกไป
เออเดี๋ยวอย่าบอกผู้อื่นอย่าสิว่าบักไหนอย่าสิว่าบักไหน
โอ้ชื่อให้ดีนะเนี่ยมันอยู่ซื้อไหนเนี่ยชื่อให้ดีผู้สิมาผมมัน
อยากที่มันลงอยู่นะเด็ก
ไปจะมาสูบรถไหม
โอ้ย
มันอย่างงั้นเขาเลยนะ
ไป200ยกดากแล้ว พอโอ้บอกแล้วเดี๋ยวบอกแล้วพอกัน ข่อยว่ามันสิได้เอาขอนผ้ามาเยกเด้นี่
บ่มันหลุดออกแล้วบ่นั่น
มันบ่นี่เวลานี่ตัวนี้มันบ่จมละมันบ่เข้าใต้ล้อนะมันอยู่เจ้าของ
เรืออยู่ไส
อุ้ยมันหาอึดยากว่านั่นบ่
มีแต่ต้นยื่นแหม
เบิดว่าซุมใหญ่มันบ่มีเลื่อยบ่
มีแต่ต้นยื่นเอา
มีอยู่แล้วเรื่อยมันเรื่อยมือตัวเป็นสิใหญ่ ทางมันมีนี่ก็ ตัดต้นเสาดิน้ำมันนี่เนี่ยใส่ครับ นี่นะทำไม แกเปียไม่ผิด เออจกแท็กขึ้นเลยนะจกแท็กขึ้นเลยนะมันจะขึ้นมาเลยนะ
เอาขวานนี่แล้ว
มันเอาบ่ได้มันเอาบ่ได้
นี่แล้วคันนี้กูเอา
นานที่บ่ปากลงบ่
ฮะ มันมีขอนเด้อ
มันเบิดแล้วมันมีแต่ต้นนี้
เอาทางไหนก็มาแล้วเนาะ
อันนั้นได้บ่แหละ กูเอาขึ้นมาได้บ่แหละ
ขอนเผาไหมขอนเผางัดขึ้นได้บ่ หักแล้ว
หักก็บ่ยังท้อง
คนละข้างบ่ดิ เฮ้ย
อย่าดีดใส่แต่กระจกกับเจ้าของนี่พอ
นี่ไอ้แฮปไอ้แฮปไอ้แฮปนี่ไอ้แฮป
ให้เราขวดออกกัน
ไอ้แฮป คอยเนี่ยมารับจ้างแก้ขอนด้วยนี่ ขอมาจ้างแก้ขอนว่ามันแก้ขอนจ้างกันนี่
มันรับจ้างขับรถไถคือกัน
นั่นล่ะ
เดี๋ยวคุณมาหาเขา
ไปอะไรไม่ได้ว่าจะแก้ แต่เสียเงินแก้นะ เสียเงินของแก้นะ
คือสิขึ้นอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวเอา กิ่งไม้พวกนี้ออกก่อน ว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับยังไงก็รอดู EP ต่อไปครับว่าเป็นยังไงจะขึ้นในรูปแบบไหนครับ